สวัสดีสวัสดี
มาแล้วค่ะ
นุ่น อ้วนขึ้นป่ะเนี่ย
อ้วนหนักหัวพ่องเลยไอ้หน้าหี
ตอนนี้ทำงานอะไรอะเรา
ตอนนี้
ขายตัว ขายตัว
เหรอ อย่างนี้ก็ไส้แห้งอะดิ ดูลูกป้า
รีวิวอาหารหมาโชว์กิน
อยู่อังกฤษโอ้ยกลับมาก็สบายแล้ว เงินเดือนตั้งเก้าบาท
แล้วทัวร์เนี่ยไปทำงานยังไง
มึงถามเยอะเหลือเกินไอ้สัตว์ มึงเอาคำถามเดียวไอ้หน้าหี
นั่งรถไฟฟ้าทุกวันเลยเหรอ
ค่ะ
โหอย่างนี้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย
ทำไมชอบเสือกทุกเรื่อง
โอ้ยังไม่มี
จักรยานมือสองปั่น
อีกเหรอ นี่ซื้อของอาเจกไหมอะให้ป้ารื้อดาวให้
อ่ะแล้วนี่เมื่อไหร่แต่งงานอ่ะ
นี่ก็ไม่หยุด
เลือกเยอะระวังขึ้นคานนะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
แล้วอย่างนี้ป้ากับมาจะมี
ควายธนู
เมื่อไหร่ล่ะ
ไม่เป็นไร
หี
ใหญ่ๆ
บัมบัมคือลืน
อย่างเนี้ยหาไม่ยากหรอก
อ่ะงานงานแล้วก็เตรียมเอาเนื้อไปมาเฮ้ยอันนั้นงานได้ได้ได้
เอออาโกใหญ่เพิ่งเกษียณนี่ ได้บำนาญเท่าไหร่อ่ะ
ก็ก็
สามล้าน
ก็โอเคอยู่นะ แต่ป้าข้างบ้านหนูได้เยอะกว่านี้อีก ตอนนี้
ผูกคอตาย
ไปละทำไมไม่ได้อย่างเขาบ้างอะ
ไอ้นั่นก็สิผีสบอยู่ไอ้เนี่ยเลยงามอ่ะอ่ะไอ้เม็ดนึกเกลูก พี่เนี่ยในมีบุ๊กอ่าดอกดอกเดือกันเลยโอเคนี่เบี้ยว
เออ นี่ลูกป้าติด
หี
นี่ อ้าว นี่ไม่รู้เหรอ อ๋อ ลืมไป เขาบอกเฟซบุ๊กป้านี่ โอ้ย ไม่น่าบอกเลยโอ้นาฬิกาแพงมากเลยนะเนี่ย ก็มีเงินนี่นาแล้วเงิน
สามล้าน
ที่ยืมป้าไปเนี่ย จะได้คืนไหมนะ
อานุ่น
คุย
ทำไมพูดจากับ
ตีฟินไฟเยอร์
แบบนี้ คิดถึงความรู้สึกของ
ไนโตรเจนเหลว
บ้างไหม
คิดถึงความรู้สึก
ไนโตรเจนเหลว
เนาะแล้ว
ตีฟินไฟเยอร์
เคยนึกถึงจิตใจ
แตงโม
บ้างไหม
เป็นญาติกันนะก็ยังไม่มีอะไรตีต่อกันปะก็เป็นญาติกันเนี่ยมีอะไรก็พูดกันตรง
ได้ งั้นหนูว่าตอบตรงๆเลยนะ เงินเดือนเท่าไหร่
คุย
อ้วนขึ้นนะ
คุย
ไม่แต่งงาน
คุย
เห็นไหมพูดตรงๆใครก็พูดได้ แต่บางทีอ่ะต้องนึกถึงจิตใจคนอื่นด้วย หยุด body shaming หยุดถามจี้จุดคนอื่น หยุดถามเรื่องการเงินส่วนตัว หรือถ้าไม่อยากจะพูดอ่ะก็
แดกอาหารหมา
ไป